ขณะนี้ก็ต้องตรวจสอบนะคะเพื่อที่จะยืนยันว่าสาเหตุของการเกิดระเบิดครั้งใหญ่นี้มาจากแอมโมเนียมไนเตรตใช่หรือไม่แต่ถ้าย้อนกลับไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เกิดเหตุระเบิดจากสารเคมีชนิดนี้เกิดขึ้นมาแล้วในหลายๆพื้นที่ค่ะและช่วงนี้คุณชลันทรโยธาสมุทรรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะเกิดเหตุระเบิดโดยแอมโมเนียมไนเตรตนี่หลายพื้นที่ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเหตุระเบิดของสหราชอาณาจักรเนี่ยออกมาบอกว่าการระเบิดในครั้งนี้นับเป็นการระเบิดครั้งที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่ได้เกิดจากระเบิดนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะ การระเบิดแต่ว่าอย่างที่ได้คุยกันไปว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นเหตุระเบิดที่เกี่ยวข้องกับแอมโมเนียมไนเตรตที่ผ่านมาเนี่ยมีการระเบิดบันทึกไว้เกือบมากกว่า สามสิบ ครั้ง แล้วก็ส่งผลให้เกิดผู้เสียชีวิตโดยรวมเนี่ยมากกว่า สองพัน คนนะคะ แต่ว่าถ้าย้อนไปดูสถานการณ์รุนแรงของการระเบิดมากที่สุดก็จะเป็นในประเทศเยอรมนีสหรัฐแล้วก็จีนค่ะ
ค่ะที่เยอรมนีที่แรกเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะแล้วความเสียหายหนักขนาดไหน
ค่ะ ย้อนไปค่อนข้างไกลแล้วนะคะคุณผู้ชม เก้าสิบเก้า ปีที่แล้วเลยนะคะ ที่เหตุเกิดที่เยอรมนีเมืองออปพอลนะคะ เป็นโรงงานผลิตสารเคมีแล้วก็โรงงานผลิตปุ๋ยโดยเป็นการผสมปุ๋ยสองอย่างก็คือแอมโมเนียมไนเตรตกับแอมโมเนียมซัลเฟต ในโรงงานนี้ทำขึ้นมาหลายๆครั้งแล้วค่ะ และไม่ได้เกิดปัญหาอะไรจนกระทั่งเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ส่วนผสมดังกล่าวเนี่ยเกิดระเบิด สี่ร้อยห้าสิบ ตันจากทั้งหมด สี่พันห้าร้อย ตันนะคะ แรงระเบิดในครั้งนี้ได้ยินไปไกลถึงประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ
แล้วนอกจากนั้นที่สหรัฐล่ะคะก็มีเหตุระเบิดโดยแอมโมเนียมไนเตรตเช่นเดียวกัน
ค่ะ ที่สหรัฐนี่ก็ถือเป็นเหตุระเบิดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เมื่อเช้าวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ที่เรือขนส่งสินค้าที่ชื่อว่าแกรนด์แคมป์นะคะ เรือนี้บรรจุแอมโมเนียมไนเตรตที่ สองพันสามร้อย ตัน เกิดเหตุเพลิงไหม้ในเรือก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะไปดับเพลิงในในเรือดังกล่าว แต่ว่าไม่สำเร็จ แล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นโดยเหตุระเบิดดังกล่าวยังได้ บานปลายไปถึงโรงเก็บน้ำมันในบริเวณดังกล่าว แล้วก็เกิดเหตุระเบิดขนาดใหญ่ท่าเรือก็เสียหายหมดเลยนะคะ แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิต ห้าร้อย กว่าคน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมากกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียว ถือเป็นอุบัติเหตุทางอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะ แล้วก็นำไปสู่การออกมาตรการปฏิบัติดังกล่าว ปฏิบัติในเรื่องของการจัดเก็บสารแอมโมเนียมไนเตรต แล้วก็รวมถึงมาตรการแผนซ้อมอุบัติภัยต่างๆที่สหรัฐค่ะ
ที่สหรัฐนี่เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดสิบสาม ปีที่แล้วนะคะถ้าย้อนกลับไป
ค่ะ
ห้า ปีที่แล้วก็เกิดเหตุระเบิดโดยแอมโมเนียมไนเตรตที่ท่าเรือที่เทียนจินของจีนด้วย
ใช่ค่ะ ที่จีนก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แรงระเบิดส่งผลเกิดความเสียหายมหาศาลเลยนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมเมื่อ ห้า ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงค่ำเนี่ยมีรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ โกดังสินค้าที่ท่าเรือที่เทียนจินนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามไปดับไฟในพื้นที่ดังกล่าวแต่ว่าในพื้นที่นี้มีการเก็บสารเคมีอันตรายไว้หลายๆอย่างการพยายามเข้าไปดับไฟโดยมีน้ำเนี่ยยิ่งทำให้สารเคมีในพื้นที่ดังกล่าวเกิดความร้อนแล้วก็ส่งผลให้เกิดการระเบิดของแอมโมเนียมไนเตรตแปดร้อยตันในพื้นที่ดังกล่าวแล้วด้วยที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเก็บสารเคมีอันตรายก็ส่งผลให้เกิดการระเหิดระเหยของไซยาไนด์นะคะแล้วก็เกิดเป็นมลพิษทางอากาศในบริเวณดังกล่าวการสืบสวนสอบสวนนำไปสู่การจับกุมเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับโรงงานคลังสินค้า สี่สิบเก้า คนนะคะในฐานละเมิดมาตรการความปลอดภัยส่งผลให้เกิดความเสียหายขณะเดียวกันประธานบริษัท ถูกตัดสินประหารชีวิตค่ะประธานบริษัทโลจิสติกที่เป็นเจ้าของโกดังค่ะ
ส่งผลกระทบในวงกว้างจริงๆนะคะและมาตรการลงโทษก็เด็ดขาดเช่นเดียวกันสำหรับที่ประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ในไทยนี่ก็เกือบจะมีการวางแผนก่อการร้ายโดยใช้แอมโมเนียมไนเตรตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะโดย โฆษกกระทรวงกลาโหมของไทยเนี่ยออกมาประกาศว่าการควบคุมสารแอมโมเนียมไนเตรตอยู่ภายใต้อำนาจของกระทรวงกลาโหมแล้วก็ระบุว่ามีมาตรการควบคุมที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะแต่ว่าถ้าย้อนไปแปดปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายๆคนอาจจะจำได้มีการจับกุมนะคะชายชาวเลบานอนที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะในวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็จากการเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักเนี่ยพบแอมโมเนียมไนเตรต สองพัน กิโลกรัมในพื้นที่ที่บ้านพักโดยมีการประเมินว่าหากมีการนำแอมโมเนียมไนเตรตดังกล่าวมาก่อเหตุจริงๆเนี่ยจะเกิดความเสียหายในวงกว้างเลยทีเดียวค่ะ
จากนี้ไปก็คงจะต้องนำมาทบทวนถอดบทเรียนกันทั่วโลกเลยนะคะสำหรับการเก็บสารแอมโมเนียมไนเตรตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณชลันทรและคุณผู้ชมคะและวันนี้ผู้นำระดับโลกคนแรกที่เดินทาง